สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเหมือนเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยไทยเจ็ดสีนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเซียนมวยท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรตนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ามวยไทยเจ็ดสีนะครับในสัปดาห์นี้นะครับมีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแต่ว่าคู่มวยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับฝ่ายแดงก็คือคอลัมน์แตงโมยิมนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสวนหลวงรถยกพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์คู่ที่สองนะครับฝ่ายแดงก็คือเก้าล้านสจแดนระยองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ เอฟ สิบหก แก่นนรสิงห์มวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับคู่ที่สามนะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือประตักสยาม วี เค เขาใหญ่นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจากดาวเพชรเกตเพชรพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับและคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เวทีช่องเจ็ดสีนะครับฝ่ายแดงก็คือรักเอราวันนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือราชเดชทีเอ็นมวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับคู่มวยตามรายการดังนี้นะครับแต่ว่าอาจจะมีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็นแล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ สำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับกำลังมองหาตัวช่วยนะครับชอบลงทุนผมขอแนะนำนะครับ แอท พี เค สองสี่ นะครับพักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนนะครับสมัครง่ายสมัครไว แอท พี เค สองสี่ นะครับอย่าลืมบอกว่ามุมมุมสังเวียนแนะนำมานะครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ยังเป็นมวยไทยเจ็ดสีล้วนๆนะครับมาเริ่มที่คู่ที่หนึ่งนะครับคู่ที่หนึ่งฝ่ายแดงก็คือคอลัมน์แตงโมยิมนะครับหรือว่าพลันชัยส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสวนหลวงรถยกหรือว่าสอสุชาดานะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์ทางด้านฝ่ายแดงคอลัมน์นี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัย ยี่สิบ ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพลันชัยนะครับมีโกเดะพลันชัยอดิเทพวรพันธ์นะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยเป็นมวยขวานะครับเขาเปิดเกมนะครับเตะต่อยรุนแรงนะครับล็อกลัดตีเหนียวแน่นนะครับเด้งตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันนะครับ สามฟอร์มหลังนะครับมีชนะคะแนนแก่นเพชรสอโสภิตที่เวทีลุมพินีหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนนิวปกรณ์นะครับมรวมใจเพื่อนที่สุราษฎร์ธานีนะครับในศึกวันรวมพลทีมงานผู้ใหญ่บอยนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนแก่นเพชรนะครับสอโสภิตที่ราชดำเนินที่ราชดำเนินนะครับย้ำแค้นไปได้แบบสนุกอีกครั้งนะครับสามฟอร์มหลังนี่ฟอร์มค่อนข้างดีนะครับชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรนี่เป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับวัยสิบหกปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์สารวัตรเสือมีผู้ใหญ่ไพโรจน์ผันโพนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมพันตำรวจตรีมานิตสุมมาศนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรนะครับเพชรนี่เป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับแทงเจ็บ ของของรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันนะครับฟอร์มสดนะครับห้าไฟหลังสุดนี่สะดุดสะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรนะครับมีแพ้คะแนนแสนก้าหนุ่มบางกระดีที่ราชดำเนินหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนฤทธิชัยสอสมานกาเมนที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้แก้แค้นนะครับเอาชนะคะแนนแสนก้าหนุ่มบางกระดีนะครับที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนี่แพ้หนึ่งไฟแล้วก็ชนะไปสองไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องความเชื่อถือนะครับก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับคอลัมน์นะครับใช้สีเสื้อพลันชัยนี่ก่อนชกขึ้นไปนี่ไม่เป็นรองเรทไม่เป็นรองแน่นอนนะครับดูว่าความเชื่อถือดูดีกว่านะครับท้ายๆเข้าไว้ก่อนก็น่าจะดูได้เปรียบท้ายๆน่าจะมีราคาให้ขยับขยายแต่งตัวบางทุนได้ไม่ยากนักนะครับแต่ว่าตอนตอนนี้ดูว่าความเชื่อถือดูดีกว่าเรทขึ้นไปเป็นต่อแน่นอนนะครับไม่เป็นรองแน่นอนนะครับวันนี้ก็ความเชื่อถือดูดีกว่านะครับน่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรสวนหลวงรถยกนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับดูว่าค่ายมวยพลันชัยนะครับก่อนชกขึ้นไปนี่เรทราคาไม่เคยเป็นรองใครนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นเป็นต่อทางด้านเพชรนะครับดูว่าความเชื่อถือมาตรฐานนะครับเรทน่าก่อนชกน่าจะดูดีกว่านะครับแต่ท้ายก็น่าจะมีราคาให้ขยับขยายได้ไม่ยากนักนะครับดูว่าความเชื่อถือดูดีกว่านะครับวันนี้มองมาที่ฝ่ายแดงนะครับคอลัมน์แตงโมยิมน่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรโซลงรถยกไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่หนึ่งของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับคอลัมน์แตงโมยิมครับ มาถึงคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองฝ่ายแดงก็คือเก้าล้านสจแดนระยองนะครับหรือโรงเรียนตากสินระยองนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ เอฟ สิบหก แก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงเก้า เก้าล้านนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดจันทบุรีวัยสิบแปดปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่เทพประสิทธิ์พัทยานะครับมีทางด้านสจแดนระยองนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับเก้าล้านนี่เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องสูงยาวนะครับตีนหน้าแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหมัดศอกอันตรายนะครับอาวุธหลากหลายเลยแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มสดเลยนะครับเคยขึ้นรายการไว้เดือนที่ผ่านมานะครับกับทางด้านอาลิฟสอเดชพันธ์นะครับแต่ว่าถอนไปนะครับก็เลยเอาทางด้านเพชรนำโชคมาชกกับอาลิฟแทนนะครับก็เคยขึ้นรายการไปแล้วหนึ่งครั้งครับแต่ไม่พร้อมถอนไปนะครับไฟนี้ก็น่าจะสมบูรณ์เต็มร้อยแน่นอนนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงเก้าล้านก็มีชนะคะแนนอินซียกยกขาวแสนชัยยิมที่ลุมพินี หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ที่ช่องเจ็ดนะครับล่าสุดนี่โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับที่ช่องเจ็ดสีสามฟอร์มหลังนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับโดยเฉพาะสองไฟสุดท้ายนี่โชว์ฟอร์มเข้าตาเซียนมวยเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ เอฟ สิบหก นี่เป็นนักชกจากอุดรธานีวัย สิบหก ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่แก่นนรสิงห์มวยไทยนะครับมีศิลปะไทยจ็อกกี้ยิมนะครับหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บไล่แขนขวางค้ำแทงรุนแรงหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงิน เอฟ สิบหก นี่มีชนะคะแนนซุปเปอร์แมนสิทธิ์เจนิ่มที่ราชดำเนินหลังจากนั้นชนะน็อกยกสองคทาเพชรสิงห์มาวินที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้สะดุดนะครับแพ้น็อกยกสองให้กับศิลาเพชรชวราพลนะครับที่ตะวันนาสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเก้าล้านดูว่าฟอร์มดูดีกว่านะครับส่วนแต่ว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะได้เปรียบเรื่องเวทพิกัดนะครับคู่นี้ได้เปรียบเสียเปรียบคนละอย่างนะครับทางด้านฝ่ายแดงเก้าล้านอาจจะดูได้เปรียบเรื่องร่างกายฟอร์มสดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงิน เอฟ สิบหก จะได้เปรียบเรื่องเวทพิกัดนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆนี่ชกไว้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับวันนี้ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ก็ดูว่าเวทธรรมชาติมากกว่านะครับส่วนฝ่ายแดงเก้าล้านนี่สามไฟสุดท้ายชกไว้เพียงแค่หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่านั้นเองนะครับวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบก็ต้องปล่อยๆมานะครับก็ดูว่าเวทพิกัดนี้น้ำเงิน เอฟ สิบหก จะดูได้เปรียบเรื่องเวทพิกัดนะครับแต่เรื่อง สภาพร่างกายนะครับความสดนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับเก้าล้านสจแดนระยองนะครับ วันนี้ผมชอบไปที่สภาพร่างกายของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเก้าล้านสจแดนระยองนะครับยิงสองไฟสุดท้ายล่าสุดนี้ดูว่าโชว์ฟอร์มไว้สวยเข้าตาเซียนเลยนะครับชนะคู่ต่อสู้ไปแบบขัดรอยท้ายๆทั้งสองไฟนะครับก็ดูว่าโชว์ฟอร์มไว้สวยนะครับโดยเฉพาะสองไฟสุดท้ายแต่เวทพิกัดอาจจะดูเป็นรองนะครับแต่ว่าผมเชื่อในสภาพร่างกายฟอร์มสดนะครับวันนี้น่าจะบดเบียดเอาชนะคะแนนทางด้าน เอฟ สิบหก แก่นนรสิงห์มวยไทยรุ่นน้องไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สองของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเก้าล้านสจแดนระยองครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับคู่ที่สามเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือประตักสยาม วี เค เขาใหญ่นะครับหรือว่าซินบีมวยไทยหรือว่าชื่อเก่านะครับอนุวัฒน์นัดกินปานะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจากดาวเพชรเกียรติเพชรนะครับหรือว่าไดมอนด์เก้าแปดหรือว่าวิษณุกลการนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับคู่นี้อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับเนื่องจากว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทีมงานของหนุ่มน้อยเมืองหัดใหญ่นะครับส่งเข้าประกวดหนึ่งรายนั่นก็คือประตักเพชร วี เค เขาใหญ่นะครับขึ้นชิงแชมป์กับฉลามดำนะครับก็เป็นทางด้านฉลามดำที่ชนะแล้วก็คว้าแชมป์ไปนะครับหลังเกมก็มีกระแสดราม่าตามมาค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่าหนุ่มน้อยเมืองหัดใหญ่นะครับ ก็มีการมองว่ากรรมการตัดสินค่อนข้างจะค้านสายตานะครับไปตามกระแสราคานะครับไม่ตัดสินตามอาวุธนะครับก็เลยทำให้หนุ่มน้อยเมืองหัดใหญ่นะครับ ไม่ต้องการที่จะต่อไม่ต้องการที่จะส่งนักมวยมาชกที่ช่องเจ็ดสีนะครับเนื่องจากว่ากรรมการตัดสินค้านสายตานะครับทำให้สัปดาห์นี้นะครับ หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นี่ก็ลูกน้องของศิษย์หนุ่มน้อยนะครับมีรายการชกอีกหนึ่งรายนะครับนั่นก็คือฝ่ายแดงนะครับประตักสยาม วี เค เขาใหญ่นะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเคลียร์ปัญหาใจกันได้หรือเปล่านะครับจะได้ขึ้นชกหรือว่าจะต้องถอนไปนะครับแต่ว่ายังไม่ได้รับการยืนยันจากทีมงานมวยไทยเกียรติเพชรนะครับว่าจะถอนแล้วก็จะนำนักมวยคนไหนเข้ามาเสียบแทนนะครับหรือว่าจะยกออกทั้งคู่นะครับยังไม่ได้รับการยืนยันจากทีมงานมวยไทยเกียรติเพชรนะครับก็แนะนำแฟนมวยนะครับให้ ติดตามข่าวสารนะครับอัปเดตคู่มวยไทยเจ็ดสีกันต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับ วิจารณ์ตามรายการเดิมไปก่อนนะครับตามรายการเดิมไปก่อนนะครับแล้วก็แนะนำให้แฟนมวยนะครับอัปเดตข่าวสารคู่มวยไทยเจ็ดสีกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ขออนุญาตเนี่ย วิจารณ์ตามคู่มวยตามรายการเดิมไปก่อนนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับประตักสยามนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อยนะครับมีหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่สมนึกพัฒบุรีเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีเสี่ยวุฒิ วี เค เขาใหญ่เจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับประตักสยามนี่เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงนะครับปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงร่างกายดีชกต่อเนื่องนะครับหนุ่มสดแล้วก็ห้าวนะครับสามฟอร์มหลังครับก็มีชนะคะแนนเพชรแสนคมเดอะเบสมวยไทยนะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนราชเดชทีเอ็นมวยไทยที่จังหวัดชุมพรนะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยกสามกรุงไทยทีเด็ดเก้าเก้านะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองสามฟอร์มหลังค่อนข้างดีนะครับชนะสองไฟแล้วก็สะดุดแพ้หนึ่งไฟ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจากดาวนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับวัยสามสิบเอ็ดปีนะครับเที่ยวนี้ก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับราชามวยไทยมีเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการเชียบเกียรติเพชรนะครับสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเปิดเกมเตะขวาต่อยขวานะครับไล่แขนของรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับกระดูกดีนะครับแต่ว่าหายไปนานนะครับหายไปพักใหญ่ๆเลยนะครับก็ดูว่าสภาพร่างกายดูเป็นรองนะครับสามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจากดาวมีแพ้คะแนนบุญชนะนายกเอท่าสารานะครับที่จังหวัดนราธิวาสนะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับหายไปหนึ่งปีกับอีกสิบเดือนนะครับข่าวว่าไปเป็น เทรนเนอร์ สอนวิชามวยไทยให้กับรุ่นน้องนะครับที่ค่ายแปะมินบุรีนะครับแต่ว่าล่าสุดก็หวนคืนสังเวียนอีกครั้งนะครับแต่ว่ามาเคลื่อนไหวในรูปแบบสามยกก่อนนะครับโดยวันนั้นเอาชนะน็อกยกสองมีซ้ำคาคาดินนียานะครับนักชกอิหร่านนะครับที่เวทีลุมพินีในศึกแฟร์เทคไฟท์มวยมันพันเอ็กตรีมนะครับเคลื่อนไหวในรูปแบบสามยกในไฟแรกนะครับหลังจากที่หายไปหนึ่งปีกับอีกสิบเดือนนะครับแต่ว่าไฟต่อมานะครับมาเคลื่อนไหวในรูปแบบห้ายกก็ถือว่าการยืนระยะไม่ดีนะครับแพ้คะแนนให้กับประตักเพชร วี เค เขาใหญ่ที่ภูเก็ตนะครับในศึกสิงห์ป่าตองไปนะครับสามฟอร์มหลังนี่แพ้หนึ่งแพ้สองไฟนะครับแล้วก็ชนะหนึ่งไฟครับ เทียบกันที่ฟอร์มนี่ถือว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับประตักสยามจะดูดีกว่านะครับได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกสภาพร่างกายก็ดูดีกว่าเพราะว่าเคลื่อนไหวเป็นประจำสม่ำเสมอต่อเนื่องเลยนะครับสภาพร่างกายดูดีกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยนะครับกระดูกมวยนะครับก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจากดาวนะครับปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะกว่าชกมวยมาก่อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญมาเก็บตัวที่ค่ายมวยเกียรติเพชรดูว่าบรรยากาศก็ไม่เป็นสองรองใครนะครับแต่วันนี้ผมชอบไปที่เรื่องสภาพร่างกายนะครับของทางด้านฝ่ายแดงประตักสยาม วี เค เขาใหญ่นะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่าชกเป็นประจำสม่ำเสมอต่อเนื่องแล้วก็ที่สำคัญหนุ่มสดห้าวเลยดูว่าการจิริยะน่าจะดูดีกว่านะครับท้ายๆก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างจักรดาวเพชรเกียรติเพชรนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่สามครับรองคู่เอกของมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับประตักสยาม วี เค เขาใหญ่ครับ มาถึงคู่ที่สี่นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็น่าจะเป็นไฮไลท์ของงานในวันนี้นะครับเพราะว่าเป็นการป้องกันแชมป์รุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เวทีช่องเจ็ดสีเลยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์ก็คือลักษณ์เอราวัณนะครับหรือว่าสอสมจิตส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินผู้ท้าชิงนะครับราชเดช ที เอ็น มวยไทยนะครับหรือว่าชออัจฉริยะนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็คือเว็บไซต์สอพรเสน่ห์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงลักษณ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดปัตตานีนะครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเอราวัณนะครับโดยมีทางด้านบังลีร้อยตำรวจโทเกียรติศักดิ์มูดอนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับลักษณ์นี่เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเตะต่อยรุนแรงนะครับปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับเข่าเสียบแหลมหมัดศอกรุนแรงนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วนะครับฟอร์มสดนะครับครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการป้องกันแชมป์ในไฟแรกนะครับของทางด้านฝ่ายแดงวัดลักเลยนะครับแล้วก็เป็นนักมวยฟอร์มสดนะครับแปดไฟหลังสุดนี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับฟอร์มสดมากๆเลย ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ สามฟอร์มหลังนะครับสามฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายแดงลักก็มีชนะคะแนนมหาสมุทร เอส ซี อาร์ แปะมินบุรีที่ช่องเจ็ดนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนเด่นสิทธินายกทวีปตะพงที่ช่องเจ็ดนะครับล่าสุดนี้ชิงแชมป์นะครับชิงแชมป์กับทางด้านจอมโหดนะครับก็สามารถพลิกเอาชนะคะแนนจอมโหดอีมิเนนแอร์ที่เวทีช่องเจ็ดสีได้สำเร็จนะครับแล้วก็คว้าแชมป์มาของได้สำเร็จสามฟอร์มหลังนี้ชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับสำหรับฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงลักเอราวัณครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับราชเดชนี่เป็นนักชกจากอุตรดิตถ์นะครับวัย ยี่สิบ ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย ที เอ็น มวยไทยนะครับมีทางด้านนกน้อย ที เอ็น มวยไทยนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับราชเดชนี่เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วดักเตะดักแทงนะครับหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายฟอร์มสดไม่แพ้กันนะครับสี่ไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ก็ชนะรวดทั้งสี่ไฟเช่นเดียวกันนะครับดูว่าคู่นี้พบกันถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะครับเพราะว่าฟอร์มสดด้วยกันทั้งคู่สามฟอร์มหลังนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินราชเดชมีชนะคะแนนจอร์จคาราบาวที่ลพบุรีนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนประตักสยาม วี เค เขาใหญ่ที่จังหวัดชุมพรนะครับล่าสุดนี้ก็โชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องนะครับชนะคะแนนชูทรัพย์สอสละชีพที่ราชดำเนินสามฟอร์มหลังชนะรวดทั้งสามไฟเลยนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเป็นนักมวยฟอร์มสดด้วยกันทุกคู่ทั้งคู่เลยนะครับชกกันถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะครับฟอร์มสดร่างกายดีทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึงชื่อมวยนะครับมองดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับอาจจะดูว่าชื่อมวยมาก่อนนะครับเพราะว่าปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับโดยเฉพาะฝ่ายล่าสุดนี้เอาชนะคะแนนจอรุ่นพี่อย่างจอมโหดที่เป็นเจ้าของแชมป์มาได้แบบสนุกแล้วก็คว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับลักเอราวัณนะครับชื่อมวยดูดีกว่านะครับชื่อมวยมาก่อนปะทะกับเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่านะครับแล้วก็ครั้งนี้เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งแรกนะครับของทางด้านฝ่ายแดงรักด้วยนะครับดูว่าชื่อมวยมาก่อนกระดูกมวยดูดีกว่านะครับวันนี้ก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านราชเดช ที เอ็น มวยไทยไปได้แบบสนุกพร้อมกับป้องกันแชมป์ครั้งแรกของตัวเองได้สำเร็จนะครับคู่ที่สี่นะครับมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับรักเอราวัณครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการจะตกนะครับต้องตั้งการขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตที่ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ